มันขี้ตมหน่อยนึงก็เลยไม่จอด ไม่ได้ล้างเลย ประมาณไหน ว้าย เห็ดไคอันนี้นะ
เออ เห็ดไค
โอ้โห บักใหญ่เลยอ่ะ มีสองดอกไหมนะ
ไม่แน่ใจ
อยู่ข้างๆ คือเก่งจัง ไหน ไหน โอ้ เห็ดถ่าน เคลียร์ เคลียร์ พี่นุ้ย
นี่
โอ้ โอ้
นะ เคลียร์ เคลียร์ออกจักหน่อย
เออ เคลียร์ เคลียร์ มันจะมีอยู่ พี่อันมาช่วยเขี่ยบน เออ โอ้โห ดอกใหญ่มากเลย อุ้ย นี่ไง เขี่ยไปเขี่ยมาอยู่ตรงนี้
แอนมาช่วยเขี่ยหน่อยแม่
เอา ขอเหม็นยาสูบอ้ายพอ
เห็ดน้ำหมาก เห็ดก่อแดง
ได้ลงป่า มีสองดอกนะ
นี่บอกเอาขาไปก่อน ไหนพี่อัน อ๋อ อันนี้เห็ดอะไร
เจ้าก็มุดมาให้ข่อยหน่อยเนี่ย
เห็ดอะไรคะ
เห็ดขาว
เห็ดข้าวแป้งเหรอ
เห็ดข้าวแป้ง
นี่เห็ดอะไรเนี่ย อันนี้เห็ดข้าวแป้ง เห็นแล้วทุกคน สวยมากๆ นี่ไง นี่ไง นี่สวย สวย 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 ทุกคน เขี่ยไปเขี่ยมาเห็ดก็มาอยู่ตรงนี้ เขี่ยนอนแอ้งแม้งอยู่เลยเนี่ย นี่ไง นี่ไง ดอกเล็กๆ เขี่ยไปเขี่ยมาก็มาเจอเห็ดถ่าน เห็ดถ่านไหมเนี่ย เห็ดถ่านค่ะ นี่เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน ดอกใหญ่อะ เละตุ้มเป๊ะเลยอะ เนี่ย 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 ลองดูสิ มีอีกไหมอะ นี่ไงทุกคน นี่ไงทุกคน เห็นไหม นี่ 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 จะแก่หมดแล้วนี่ นี่ ไม่ได้เอามีดมานะคะ ก็มีประมาณนี้ จะแก่หมดแล้ว คนเขี่ยซะเละตุ้มเป๊ะอีกแล้วอะ ดูดิ เจออีกหนึ่งดอกนะจ๊ะ นี่ไง โอ้ย หนอนกินแมงมาแล้วนี่ หนอนกินแมงเบิดแล้ว เห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดไค
เห็ดข้าวแป้งเนี่ย
อ๋อ เห็ดข้าวแป้งเหรอนะ อ๋อ เห็ดข้าวแป้งเหรอนี่
มันดอกใหญ่
โอ้ย ใบไม้แถวนี้ใบใหญ่มากอะ ใหญ่สุด นี่ โอ้โห มันอยู่ในดินเลยนะ มันเป็นแบบนี้อยู่นี่ไง เยอะไปหมดเลย แต่ว่ามันยังไม่โตเนาะ
เก็บหมด
มันไม่มีดอกใหญ่ มีแต่ดอกน้อยๆ ไป นี่น่าจะมีคนมาเขี่ยแล้ว คน เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้ง คุณเจอแล้ว เพื่อนหนีกันหมด เหลือแต่เรา เราก็เห็นเห็ดนี่ไง เห็นนี่จะมีอีกหรือเปล่านะ นี่เห็ดไค ป่านี้เนี่ยไม่ได้มาเยอะมาก แต่ว่าก็พอเก็บได้นะ นี่เห็ดไค นี่เห็ดไค เห็ดไค นี่ นี่ โอ้โห ไหน โอ้โห อะไรจะงามขนาดนี้ งามคือคนแหละ ใช่ คือคนนั่นแหละ ค่อยกันลายตา อ้า เห็นแล้วจ้า อะไรวะ ใครเขี่ยให้นี่ ใครเขี่ยให้บอกเลย ดอกแรกเลยสวยงามมากพี่นุ้ย
มาเจออีกแล้วทุกคน ดอกตูมๆ สวยมาก วันนี้เห็ดออกน้อยหายากสุด
แป๊บนึง เขี่ยจนว่าแตกหมดแล้วนี่ แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ ดูสิ
ได้เห็ดปวกด้วย
ว้าว
ดูสิ มันทำหน้า
เออ โอ้ พี่นุ้ยก็ไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะ เยอะจ้า
ไข่
เนาะ บ่มีแล้วมื้อนี้
วันนี้เห็ดหายากมากทุกคน เห็ดออกน้อยมากเลยค่ะ
ตบ ตบ จักจั่น วันนี้วันพระนะคะ ตรงนี้เขาจะปล่อย โอ้โห ทำไมตัวใหญ่จังเลยนี่ มันจักจั่นหรือมันอะไรนี่ ทำไมมันตัวใหญ่อ่ะ
มันเบิ่งเลย มันอุดมสมบูรณ์
ใหญ่มาก
ก็บริจาคแล้ววันพระเนาะ นี่ก็เอายาฮัดไอ้แต่
ไป
ไว้เฮียอยากฮัดของ รุ่นฮัด
ปล่อยมันก่อน ปล่อยตรงนี้ใช่ปะ
โอ้ย สายเชือก เอาไว้เด้อ ไม่หมานผู้ใดนี่ เอาเพื่อมาเพื่อน่ะ
โอ้ย มันคือเสีย โอ้ย ปล่อยมันอย่างนั้นนะเนาะ
ต้นไม้เลย
ขอบคุณค่ะ สองอันเหรอไง หลายอะเนี่ย
ยิงเสือเธออยู่พี้เด้อ
พักก่อน ตาไม้ อย่าว่าแบบนั้น
เอาเถอะ เอาใส่ถุงไป เอาไป
หนึ่ง สอง สาม เย่ พอ